สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าเพิ่งจะคิดคอนเทนต์ได้เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องปัญหารถในซอยนะคะ อันนี้คือซอยถนนสาธารณะนะคะ สังเกตดู ถึงมันจะไม่เรียบนักแต่มันก็ อันนี้คือเส้นแบ่งเขตนะคะ นี่คือถนนส่วนบุคคลค่ะ มีป้ายถนนส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็นี่ เรียงเต็มเลยค่ะ ถนนส่วนบุคคลห้ามจอดตลอดแนว สภาพของพื้นดิน นี่นะคะ สภาพของพื้นดิน กั้นขนาดนี้เลยนะคะ ดูสิ ทั้งต้นไม้กระถางใหญ่ๆ กรวยยาง ป้ายห้ามจอด มองกลับไปด้านนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เขาเรียกว่าหมู่บ้านแต่จำชื่อไม่ได้ละ ห้ามจอดรถบริเวณนี้ เนี่ยค่ะ สองฝั่งนี้ก็คือจะเป็นทาวน์เฮาส์ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เช่นกัน คือปัญหาไม่จบไม่สิ้นของเมืองใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยนะคะ คนมีรถแต่ไม่มีที่จอดรถเยอะมาก บ้านหลังเล็กๆนะคะ ก็ยัดเอารถคันเกือบเท่าบ้านเข้าไป
อ๋อมีแบงค์500เหรอ
แบบเนี้ย นี่ค่ะ สภาพของถนนส่วนบุคคล โอเคค่ะ 3 นาทีละ ขอปิดคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ